นี่คือเรื่องราวของพระมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงอยู่เหนือโลกด้วยความเพียรอันแรงกล้าเพื่อนำมูลมนุษย์9้าพ้นออกจากวัตสงสารหลังจากสละทิ้งราชสมบัติเจ้าชายสิทธัตถส่งเริ่มต้นชีวิตนักบวช้วยเป้าหมายเดียวคือการค้นหาทางพ้นทุก์ พระองค์สรงมุ่งหน้าไปศึกษากับสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นทรงเรียนรู้ได้รวดเร็วและปฏิบัติจนบรรลุฌานขั้นสูงสุดเท่าที่อาจารย์เหล่านั้นจะสอนได้แต่พระองค์ทรงพบว่าแม้จิตจะสงบสุขเพียงใดแต่มันเป็นเพียงชั่วคราวยังไม่ใช่การหลุดพ้นจากวัฏฏสงสารที่แท้จริงกิเลสยังคงนอนเนื่องอยู่ภายใน ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าทรงตัดสินใจลาจากสำนักเหล่านั้นเพื่อค้นหาหนทางด้วยพระองค์เองและนั่นคือก้าวแรกสู่การทดลองที่ยิ่งใหญ่และทรหดที่สุดในประวัติศาสตร์หลังจากออกจากสำนักอาจารย์อาลาระดาบทและอุทกดาบทแล้วพระองค์ทรงตัดสินใจปลีกตัวออกมาบำเพ็ญเพียรด้วยพระองค์เองณนะตำบลอุรุเวลาเสนานิคม โดยมีปัญจะวัคคีทั้งห้าอันประกอบด้วยโกนทัญญะวัปปะพัทธิยะมหานามะและอัสชิพากันมาปรณิบัติรับใช้ด้วยหวังว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจะได้สั่งสอนพวกตนให้บรรลุตามไปด้วยพระมหาบุรุษทรงทดลองวิธีที่เชื่อกันว่าประเสริฐที่สุดในยุคนั้นคือการทรมานตนให้ลำบาก หรือทุกรกิริยาทรงกัดฟันกลั้นลมหายใจและอดอาหารจนพระวรกายสู้ผอมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกทรงทำถึงขนาดที่ไม่มีนักบวชคนใดในโลกจะทำได้ยิ่งไปกว่านี้จนกระทั่งวันหนึ่งทรงอ่อนแรงจนเกือบสิ้นพระชนในห้วงเวลานั้นเอง ทรงได้สติและเกิดปัญญาเปรียบเทียบเหมือนพินสามสายหากขึงสายตึงไปก็ขาดหย่อนไปก็ไม่ดังทางสายกลางต่งหากคือคำตอบทรงเลิกทรมานตนและกลับมาเสวยอาหารของนางสุชาดาที่นำมาถวายทำให้เหล่านักบวชปัญจวัคคีที่เฝ้าดูอยู่พละหนีไปด้วยความเสื่อมศรัทธา ทรงเหลือพระองค์เพียงลำพังอีกครั้งหลังจากพระมหาบุรุษเสวยข้าวมาทุป,ปายาตของนางสุชาดาแล้วทรงนำถาดทองคำไปลอยน้ำที่แม่น้ำในรัญชราและทรงอธิษฐานเสียงทายว่าหากจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดทองคำลอยทวนกระแสน้ำซึ่งผลปรากฏว่าถาดลอยทวนน้ำจริง ในวันเพ็ญเดือน6พระมหาบุรุษประทับนางใต้ต้นพระสีมหาโพธิ์ส่งตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ว่าแม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือเพียงหนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีหากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเราจะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังนี้เป็นอันขาดชันใดนั้นพญามารและเสนามารผู้เป็นตัวแทนแห่งกิเลสได้ยกทัพมาขัดขวางทุกวิถีทาง แต่ด้วยพระบารมีที่สั่งสมมาพระองค์ทรงประทับนิ่งไม่หวั่นไหวอาวุธไม่สามารถเข้าถึงตัวพระองค์ได้กลายเป็นเพียงดอกไม้บูชาพญามารยังไม่ยอมแพ้ทรงธิดาทั้งสามองค์ได้แก่นางตันหานางราคาและนางอรดีพยายามยั่วยวนแต่พระองค์ทรงประทับนิ่งไม่หวั่นไหวจนเหล่ามารพ่ายแพ้ภายตัวเองไปในที่สุด เมื่อจิตปราศจากกิเลสในยามรุ่งอรุณพระองค์ทรงพิจารณาอริยรสัจสี่จนแจ้งประจักษ์ทรงทำลายความมืดบอดแห่งอวิชชาได้สิ้นเชิงในวินาทีนั้นเองโลกได้ต้อนรับการอุบัติขึ้นของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างแท้จริงหลังการตรัสรู้พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า ธรรมะที่ทรงคนพบนั้นลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่ายแต่ด้วยพระมหากรุณาที่คุณอันยิ่งใหญ่ทรงตัดสินใจที่จะเปิดประตูอมตะธรรมแก่มลมนุษย์พระองค์จึงเสด็จมุ่งหน้าไปโปรดกลุ่มนักบวชปัญจวัคคีที่เคยรับใช้พระองค์มาก่อนณป่าอิสิป,ปตนมรุทไยวันปฐม,มเทศนาธรรมจักกบปวัตนสูตรได้ถูกแสดงขึ้นทรงชี้ทางสายกลางและอริยสัจสี่ นี่คือการหมุนกงล้อแห่งธรรมครั้งแรกในโลกเมื่อสิ้นสุดพระธรรมเทศนาท่านโกนทัญญะได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้ทูลขออุปสมบทเป็นภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ได้บังเกิดขึ้นครบองค์สามแล้วในโลก